สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับเมวฟาร์มในบ้านนะครับอัปเดตช่องเช้านะครับมืดๆนะครับจะให้ดูบรรยากาศนะครับพาทิตขึ้นแล้วลหะครับแต่มันแบบบรรยากาศดีนะครับวันนี้นะครับมีหมอกมีอะไรหน่อยเดี๋ยววันนี้ก็จะไปปลูกต้นไม้นะครับอยู่ที่ว่าสวนป่าดันทุลังครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเหมือนเคยนะครับต้นโมงต้นไม้ก็เริ่มมีใบมีอะไรเขียวแล้วนะครับนี่นะครับนี่ครับต้นไม้ครับ จิาพาไปอัปเดตดูนกเขานะต้นไม้ครับต้นสนครับแล้วก็ต้นก้ามปูครับนะครับบรรยากาศครับไม่เริ่มพี่ดอกออกผลเยอะช่วงนี้นี่นะครับเริ่มเขียวครับยาก็เริ่มขึ้นไก่ก็เริ่มมียากินละเดี๋ยวพามาดูนกเขาครับนี่เขาแขก มีนกเขาแขกครับเดินทางไปยัดโสทอนนะครับสี่ตัวนะครับแล้วก็นกเขาใหญ่เก็ดแก้วนะครับตัวหนึ่งนี่นี่ครับส่วนที่เหลือก็เป็นเขาแขกสีขาวหนึ่งตัวอันนี้ก็พ่อแม่พันธุ์นะครับก็รอดูครับว่าจะขึ้นฟักไหมอเอาไค่นกเขาใหญ่อันนี้เป็นพ่อแม่เมื่อปืนคู่ใหม่นะครับรอดูครับว่ามันจะขึ้นฟักไหมเพราะว่าไม่ได้อันนั้น นี่ครับตัวเมียไข่เอาไข่นกเขาใหญ่มาเป็นปัากับฟักนะแต่ตัวนุ่นอ่ะผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าเป็นตัวผูหรือตัวเมียนะรอรุ่นดูแล้วกันกพยังไม่ชัวร์ครับตัวนุ้นก็เลยจับมาใส่ไว้เฉยครับตัวนี้เป็นแขกปลาลูกห้าซีบครับตัวขวามือนะตัวใต้มือก็เป็นแขกปลาลอยครับปีกฮักเอามาเลี้ยงเลยปล่อยไม่ได้ครับก็เลยต้องเอามาขังเลี้ยงไว้ ก็ให้อยู่ถ้าเกิดเป็นตั๊กปูแขกปลาล้อยนี่เป็นตัวเมียแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พว่าลูกผสมนี่ไม่รู้ตั๊กปูตัวเมียนะแต่ดูดู้วน่าจจะเป็นตักปูจับตะเกียบตัวดูแลมันเชิงทีนะตัวนี้ก็จับคู่ไว้ครับลูกน้อยนะครับนี่นครับไปจับไว้ว่าในมุมจับดูแลตัวนี้น่าจะเป็นตั๊กปูนะครับเป็นสีแขกแดงนะครับใส่ก็แขกขาวนะครับแขกขาวก็เป็นลูกเพาะนะครับเอามาจับคู่กันใหม่ครับเพราะว่า วางช่วงก่อนสงการก็เอาไปให้ FC หรือลูกค้าแล้วกันนะคู่สองคู่นะครับเอาไปส่งไปให้แกตัวนี้ก็นี่อันนี้ก็ไม่ใช่ลูกเขานะครับอันนี้เป็นนกเขาแคบพรว่าเอาแม่เขาไปให้ FC ก็เลยต้องเอาให้ตองตัวนี้นะครับเลี้ยงแทนแล้วกันนี่ครับก็เป็นสีดำดำแดงแดงแะ้วครับรอดูว่าจะออกมาเป็นสีไหนออกจะเป็นเหมือนสีไอ เนี่ยผมว่าจะเป็นเหมือนปีนี้แน่เลยนีนะครับนี่ก็ลูกเขาได้คูบตัวนึงนะครับในส่วนคู่นี้กับคู่ใหม่ครับทําดูครับเป็นแขกเป็นเขาแขกสีขาวนะครับใส่ครับแขกปลาลูกผสมนะครับแขกลูกห้าติ๊บนะครับก็ใส่ไว้ครับเผื่อมีได้ลูกมามันเคยได้ลูกมาครับลูกมันแข็งแรงครับตะเกิดผาอย่างนี้นะแต่มันก็เป็นพ่อแม่ปืนที่ดีเพราะว่าเคยใช้งาน มันก็จะกลายมาเป็นลูกแขกบ้านยี่สิบห้าแขกตายี่ห้าครับแล้วลูกสวยครับผมเห็นแล้วตอนนี้ครับนี่ก็แขกหัวจุกนะครับนี่กกลูกอยู่มันัวผูบนี่ก็ได้ลูกครับนี่ให้ลูกออกมาเป็นแขกออกแขกสีขี้เท่าครับแล้วก็สีขาวตาแดงเป็นเพือกคู่นี่นะตัวนี้ก็เลี้ยงลูกเป็นลูกเขาใหญ่นะครับลูกเขาใหญ่นะ่ะเป็นสีนี่ครับ แต่ไม่รู้ตัวไหนเป็นลูกนกเขาใหญ่หรือเนี่ยน่าจะเป็นลูกนกเขาใหญ่ตีขาปอดนะครับตัวหนึ่งก็ะเข,า,ขาแข็งเดี๋ยวพาไปดูนกเขาใหญ่นะครับจะพาไปดูนกเขาใหญ่จะพาไปดูนกเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเย็นเด้อครับปึ๊บพาไปดูนกเขาใหญ่นะ นี่ครับเสียงขันเกี้ยวเก้ามากอันนี้เป็นที่ผมจับคู่ใหม่เนาะเป็นในขาวสวยคอแต้มนะขาวสวยคอแต้มเสียงใหญ่หนึ่งกุ๊กใส่กระขาวของทีมงานครับที่เอามานะเนี่ยไข่ละและ้วก็เกดแก้กวโมหม่ครับใส่ครับสามสายนะครับเป็นเกดแก้กวโมไม่ดัง อก็ดแก้วมอใหม่ด่างนี่ครับใส่ก็มอใหม่นี่เป็นนี่เป็นข้างแรกนะครับที่ว่าเห็นไข่เขาแหละรอลุ้นดูว่าจะมีไข่ไหมส่วนคู่นี่ครับรอบที่เลี้ยวไข่ไม่มีเชื่อนะครับตัวเมียเป็นคาลมนะคาลมตัวผู้เป็นขาวปอดนะแลวตัวผู้ก็อยู่กับตัวขาวนุ่นผมเลยเอามาใส่กับตัวนี้ดูครับนี่มันเริ่มไข่แล้วลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนี่นะครับเอามาทําดูนะครับ ว่าเผื่อลูกมันจะออกมาเป็นอาจจะเป็นคาลม่มอาจจะเป็นเสียงธรรมดาครับหรืออาจจะเป็นสีสีป่าอะไรเงี้ยครับมันเกาะส่วนคู่นี้ครับออกไข่แล้วออกไข่แล้วครับพอที่ล้วได้ลูก้าวปอดตัวนึงครับ,อนนร,บรอบนี้ได้ไข่ละไม่อยากจีกวนครับคู่นี้ยังไม่เห็นไข่ครับคู่นี้เป็นตะปูเป็นสีกนนุ๊กไหลไปห้าฮุกตัวเมียเป็นด่างดำนะ กับคู่นี้นครคู่นี้น่าจะไข่อีกแล้วด่างดำกับด่างครีมส่วนคาร์ล่มคู่นี้ก็เรียกตัวเมียเขารัางอีกแล้วครับเพราะว่าไข่ไม่มีเชื่อมันก็อยู่ในร่มนะครับแต่นกผมไม่ค่อยได้อะไรมากมายไงอาหารไม่ค่อยได้ให้นี่ครับก็อยู่ในร่มมะม่วงนะมะม่วงงามเมืองยะนี่ครับนี่ครับ รูปแบบรูปแบบนี่ครับผุงก็ทำแบบง่ายๆครับโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามฟาร์มในบ้านหน่อยครับสวัสดีครับ